เสียงยังไงเนี่ย สิเจียนโอดวะ เสียงคือวังเวงแท้ แฮงมืดแฮงง่วงเลยเนี่ย ฮ้อง ปลากาบครับ ปลาหมอท้องเหยียด เอ๊ะเลยพี่น้อง เสียงยังไงเนี่ย สิเจียนโอดวะ เสียงคือวังเวงแท้ แฮงมืดแฮงง่วงเลยเนี่ย ฮ้องคือแบบพวกเนาะ เขามืดกว่านี้แฮงสิวังเวงเลยเนาะ
ห้องลุกแล้ว
ฮะ
ทำมาห้องประจำ แต่มันหมู่เขาแจ้งเขาตามที่เอาแล้วมันก็เข้านะ
ว่า มันฮ้องแบบนี้ประจำแม่นบ่ ตอนแลงไปก้านปลาอะไรตอนแลง มันสิวังเวงขึ้นเรื่อยเนาะ ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศรอนะครับ รอไปก้านปลาพี่น้องเอ้ย โอ้โห จิล้อ จิล้อ จิล้อก็ จิล้อ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มาก้านปลานะครับ น้ำขึ้นใหม่นะครับ น้ำมันเริ่มบ่ามาทั้งพุ้นละ ฝนตก หนึ่งตัวพี่น้อง หาก้านเล่นนะ อีกแล้วหนึ่งตัว ปลารด ชึก ได้ไหม นี่ นี่ โอ้ พี่น้อง ปลารด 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 โอ้ นี่ ต้องได้ค่อยๆ ไป นี่ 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 โอ้ย น้ำลึกแท้ ปลาสะแงง โอ้ หมู่ปลาซิว พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ หาก้านปูก้านปลานะครับ ตามภาษาไทบ้านเฮา โอ้ นี่ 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 ตัวนี้ นี่ นี่ ปลาเนี่ย มันบ่หยุด มันบ่หยุด หยุดสิ หยุดสิ ปลาสะแงง ปลา จืดจาดแท้ โอ้ ลงแล้ว ลึกแล้ว บ่เห็นแล้ว ปลาซิวขึ้นมาเล่นเลย หนึ่งตัว โอ้ เป็นปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อย ขาวน้อยดิ อีกตัวนึงก็สโน
จะพักอะไร ตอนเห็นลายกู แต่ที่เดียวมันจะมีที่เนี่ยจะตาย
ปลาเข็งตัวนี้ โอ้ย ขาด โอ้เป็นบ้าล่ะ
ก็เป็น
ฮะ
ต้นอยู่ตักของไม่รู้
ปลาเข็งไง
โอ้ยทำตัวอยู่ตรงตายอ่ะกู นี่เป็นบ้ากู นั่งมันเถอะ มันบาดเจ็บแล้วเห็น นี่จ้าม
ปลากา
นี่นี่เนี่ย จะลดอยู่ โอ้ย
ได้ป่ะ ปลา รถใหญ่ มีปลารถเนาะ
สองตัวแล้ว
เขาก็ได้สองตัวแล้ว
ตามตัวนี้อ่ะ คือมันสู้ตัวนี่สู้มันฟันกันอยู่เลย มันฟัน
ปลากา ที่หนึ่งตัวนั้น ปลากา โอ้ปีนี้ปลากาหลายเนาะ
จะเป็นมากกว่าเลยศิลปะที่บ้า ก็ว่าปากกาเรื่องนี้
กำลังลงมาเนาะ มีปลากาอีกแล้วนี่
บอลกันลงพุ่มอยู่ กองโยกเลย
ปลาขาว นี่ ปลาขาวครับ เอาอีกแล้ว มันแล่นอย่างเดียวเลยโอ้โห เอาทางแล่นนี่บ่อันนี้ วิ่งดีนัก วิ่งดีนัก นั่น หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัว วิ่งดีนัก จึ๊ก อุ้ย หลุด หลุดอีก โอ้โห ปลากาครับ ปลาหมอช้างเหยียบ นี่ เราต้องแม่นสิ ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาว
เดี๋ยวดิ เข้าไปซัดมันทื่อแต่ละเด้ ฮะ มึงต้องหาแม่เนี่ยตัวนี้เลยนะ ตัวไข่ก็ตัวนี้ เจ้าแม่หันมืองม บ่ได้
เอาไม่ดีไม่เลย
มืองมมันดีกว่า
ได้แล้วบ่
ตัวนี้สิ โอ้ย หมดแดงเนาะ หมดแดง
ปากสัง นาย ชอบเอาปากสัง นี่ครับ ทางน้ำมันลงมาเนี่ยครับ เนี่ย ลองเคยมาสิบเบ็ดนะครับ โอ้ หมด หมด โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ โอ้ย โอ้ ใต้น้ำไหลนี่พี่น้อง ปลา มาที่โอ้ยนี่ โดนแล้ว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  โดนแล้ว ปุ๊บ โอ้ย เอกเลยพี่น้อง มาแล้ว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  โอ้ ไปรถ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  ไปรถไปรถ หลุด เก่ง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 เอาอีกแล้ว โอ้ ใส่ยังมึงเนาะ โอ้โห เป็นซ่อม โอ้มันนี่ก็คนออกมาก้านลายครับก็ได้อยู่ครับพอกิน นะครับ ปลามันตื่นน้ำใหม่นะครับนะ แล้วก็ข้อตัวนี้แล้วก็ปลาอะไร ปลารวมพวกปลาขาวปลาอย่าง รวมมาละ ได้อยู่ครับ มาคอนเทนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ การปูการปลานะครับ น้ำมันไหลลงสระน้ำมันก็ ปลามันก็จะขึ้นมานี่แหละมาคู่มาวางไข่นะครับ เอาบรรยากาศถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทางพุ่นคนลายนะครับ เด็กน้อยวัยรุ่นเขามา นี่คือบรรยากาศนะครับ บ้านไร่บ้านนาเขา บ่มีหยังกับ การป่านะครับ เป็น บรรยากาศที่ นานๆเทื่อ คนเฮาก็สิ ได้เห็นนะครับ หลายช่องเพิ่นก็มี สถานที่ที่เพิ่นไป หามากอะ หลายอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล สวัสดีครับ